โรคคางทูมเป็นโรคไวรัสที่มีภาวะแทรกซ้อนที่ต้องเฝ้าระวังวันนี้เราก็มาติดตามนะคะ แล้วก็รับฟังกันนะคะ ดรวริศราดาวันนะคะ หมอปอก็ขอนำเสนอเรื่องโรคคางทูมที่อาจจะทำให้ทุกท่านนะคะ ต้องเฝ้าระวังลูกหลานนะคะ ก็จะเห็นภาพนะคะในเด็กปกตินะคะ ก็แก้มก็ปกติอยู่ แต่พอเป็นคางทูมปุ๊บแก้มจะโยจนถึงต่อมน้ำเหลืองบริเวณกกหู นะคะ ใต้หูนั่นเองนะคะ ก็ โรคคางทูมหรือโรคมัมนะคะ เป็นโรคติดต่อในระบบทางเดินหายใจที่เกิดจากเชื้อไวรัส โรคนี้สามารถติดต่อจากคนสู่คนนะคะ และที่สำคัญนะคะ ผ่านสารคัดหลั่ง เช่นน้ำลายน้ำมูกนะคะ แล้วก็พบมากในเด็กที่ยังไม่ได้รับวัคซีนนะคะ โรคคางทูม โรคหัดเยอรมัน แล้วก็โรคหัดนะคะ เป็นวัคซีน เอ็ม เอ็ม อาร์ นะคะ ถ้าไม่ได้รับตัวนี้ก็มีโอกาสติดสูงนะคะ แล้วก็เชื้อไวรัสนี้สามารถส่งผลกระทบต่ออวัยวะได้หลายส่วน และกระทบมากที่สุดก็คือต่อมน้ำลายนะคะ ทำให้ต่อมน้ำลายอักเสบ บริเวณกรามแล้วก็คางเนี่ยบวม จึงกลายเป็นชื่อว่าคางทูม คางทูมพบบ่อยบริเวณใดนะคะ แล้วก็พบบ่อยเพียงใด คางทูมเนี่ยเป็นโรคที่พบได้บ่อยในเด็กนะคะ แล้วก็พบในเด็กที่ไม่ค่อยได้ฉีดวัคซีนหัด โรคคางทูม แล้วก็โรคหัดเยอรมันนะคะ คือ เอ็ม เอ็ม อาร์ แล้วก็พบในเด็กหรือคนวัยอื่นได้ นะคะถ้าพบปุ๊บก็ควรรีบ รับข้อมูลแล้วก็ปรึกษาแพทย์ทันทีนะคะ เพราะว่ามีอาการไข้แล้วก็มีอาการปวดศีรษะนะคะ มีอาการทรมานนะคะ คางทูมเนี่ย ก็คืออาการจะเป็นอยู่ประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์นะคะ โดยพบมากที่สุดก็คือบริเวณต่อมน้ำลายอักเสบจนทำให้เกิดบริเวณกรามหรือคางข้างใดข้างหนึ่งนะคะ บวมกว่าปกตินะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะ เจ็บเวลาเคี้ยวหรือกลืน มีไข้ปวดศีรษะปวดกล้ามเนื้อเหนื่อยล้าอ่อนเพลียไม่อยากอาหาร ส่วนใหญ่อาการของโรคคางทูมจะหายได้ในสองสัปดาห์ แต่ผู้ป่วยบางรายไม่แสดงอาการใดๆเลย หรือมีอาการเบามากนะคะ อาจจะมีอาการคล้ายไข้หวัดจนเข้าใจผิดคิดว่าตัวเองเป็นไข้หวัด ไม่ได้คิดว่าเป็นคางทูม จนกระทั่งต่อมน้ำเหลืองเริ่มบวมโตนะคะ ก็สัญญาณเตือนนะคะ ที่ต้องไปพบแพทย์ทันทีคือปวดปวดศีรษะรุนแรงคอแข็งนะคะ เจ็บตึงที่ต้นคอรู้สึกตึงหน่วงไปหมดนะคะ ชักง่วงซึมหมดสตินะคะ ต้องรีบพบแพทย์ทันทีนะคะ แล้วก็แพทย์ก็จะต้องอ่า ต้องทราบด้วยนะคะ ว่าสาเหตุให้สงสัยว่ามีการติดเชื้อคางทูมมาหรือเปล่านะคะ เพราะติดต่อจากคนสู่คนทางเจ้าหน้าที่ทีมสุขภาพจะได้ป้องกันตนเองด้วยนะคะ ไม่ใช่ไม่บอกนะคะ สาเหตุของคางทูมเนี่ยเกิดจากการติดเชื้อไวรัสคางทูมที่เป็นกลุ่มไวรัสกลุ่มพารามิโซไวรัสนะคะ พารามิโซไวรัสซึ่งเป็นเชื้อไวรัสกลุ่มที่มีสาเหตุในการติดเชื้อในเด็กซึ่งพบได้บ่อยที่สุด ไวรัสตัวนี้สามารถแพร่กระจายจากคนผ่านทางน้ำมูกน้ำลาย เมื่อคุณได้รับเชื้อไวรัสคางทูมเข้าไปแล้วนะคะ ทางทางเดินหายใจ ถ้าไม่มีภูมิคุ้มกันเชื้อนี้เชื้อนี้ก็จะเดินทางไปที่ต่อมน้ำลายที่อยู่บริเวณหน้ากกหู นะคะ และเริ่มเจริญเติบโตแพร่กระจายทำให้ต่อมน้ำลายอักเสบ ไม่ใช่ส่งผลแค่ต่อมน้ำลายเท่านั้นนะคะ บางทีก็เข้าไปสู่ไขสันหลังทำให้น้ำหล่อเลี้ยง อ่าแล้วก็ปกป้องสมองกับไขสันหลังของเราผิดปกตินะคะแล้วก็ก่อนจะแพร่กระจายไปยังอวัยวะอื่นๆเช่น สมองตับอ่อนอัณฑะรังไข่และทำให้อวัยวะเหล่านั้นอักเสบได้นะคะ ไม่ธรรมดานะคะเชื้อไวรัส หากสงสัยว่าเป็นคางทูมแนะนำให้ปรึกษาคุณหมอก่อนเข้ารับการรักษาคุณหมอจะได้แนะนำวิธีป้องกันและแพร่และงดลดการแพร่กระจายเชื้อสู่ผู้อื่นนะคะเมื่อคุณไปถึงสถานพยาบาลต้องแจ้งนะคะ คุณหมอก็จะได้ซักประวัติตรวจร่างกายเบื้องต้นสอบถามอาการนะคะ แล้วก็ถามว่าคุณเคยได้รับวัคซีนโรคหัดคางทูมและหัดเยอรมันมาก่อนไหมบางครั้งคุณหมออาจจะต้องเก็บตัวอย่างน้ำลายและเลือดของผู้ป่วยไปตรวจนะคะเพื่อการวินิจฉัยโรคนะคะอย่างถูกต้องต่อไป การวินิจฉัยปกติแล้วแพทย์ถามอาการต่างๆเสร็จนะคะถ้าไม่ได้เป็นอะไรรุนแรงหรือไม่มีภาวะแทรกซ้อนก็อาจจะเช็คประวัติการเจ็บป่วยของเด็กเด็กแล้วก็ตรวจการบวมของต่อมน้ำลายที่หูนะคะที่ข้างหูทั้งสองข้างแล้วก็ต่อมทอนซิลในปาก ตรวจวัดอุณหภูมิว่ามีไข้หรือเปล่าสูงผิดปกติหรือไม่แล้วก็ตรวจหาสารก่อภูมิต้านทานที่เรียกว่าแอนติเจนในเลือดนะคะมีไหม นะคะ ถ้าตรวจเหล่านี้แล้วนะคะถึงจะดำเนินการรักษาการรักษาเนี่ยไม่มีวิธีเฉพาะก็รักษาตามอาการเหมือนปกตินะคะก็คือคางทูมจะหายได้เอง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์โดยคุณหมอก็จะแนะนำและให้ บรรเทาอาการของโรคตามวิธีต่างๆนะคะเช่นอันที่หนึ่งต้องพักผ่อนให้เพียงพอดื่มน้ำให้มากหน่อยนะคะรับประทานอาหารอ่อนอาหารเหลวลดการเคี้ยวเพราะว่ามันมันบวมและมันปวดนะคะกลืนก็ลำบากหากผู้ป่วยอายุมากกว่า สิบหก ปีก็สามารถทานยาไอบูโปรเฟนหรือพาราเซตามอลได้แต่ถ้าผู้ป่วยต่ำกว่า ยี่สิบ ปีอาจจะมีอาการกลุ่มของเรซินโดรมนะคะซึ่งจะทำให้ตับและสมองบวมได้หลีกเลี่ยงอาหารหรือน้ำผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวเพราะว่ายิ่งเป็นกรดผลไม้เนี่ยจะไปกระตุ้นต่อมน้ำลายทำให้เกิดอาการระคายเคืองแล้วก็เจ็บแล้วก็ปวดบวมมากขึ้นได้นะคะ บรรเทาอาการปวดบวมของต่อมน้ำลายด้วยการประคบร้อนหรือประคบเย็น ถ้าอาการไม่ดีขึ้นในเจ็ดวันก็กลับมาหาคุณหมออีกนะคะ ซึ่งแต่ละอาการเหมือนที่กล่าวไว้นะคะ ต้องดูแลตนเองให้ดีส่วนการเปลี่ยนไลฟ์สไตล์และเยียวยาตนเองเป็นการป้องกันและลดความเสี่ยงในการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสที่เป็นสาเหตุของคางทูมได้อันดับที่หนึ่งเราต้องรับวัคซีนคางทูมหัดนะคะแล้วก็หัดเยอรมันเนี่ยให้ครบเขาเรียก เอ็ม เอ็ม อาร์ นะคะหากเป็นโรคคางทูมควรควรหยุดเรียนหรือหยุดงานพักผ่อนอยู่บ้านจนกว่าจะหายดีนะคะ ล้างมือเป็นประจำด้วยน้ำและสบู่แต่หากไม่สะดวกก็พกเจลแอลกอฮอล์ไว้เสมอนะคะจะได้หยิบจับจับได้สะดวกแล้วก็ถ้าสงสัยแล้วก็ฆ่าเชื้อได้เลยนะคะไอจามใส่กระดาษทิชชู่นะคะหรือทิ้งทิชชู่ลงถังขยะทันทีและหากทำได้ควรใช้ทิชชู่แล้วก็ ทิ้งลงในถุงที่มีอ่าเขาเรียกถุงปิดมิดชิดนะคะเวลาทิ้งลงถังขยะ แล้วที่สำคัญก็คือใส่แมสนะคะป้องกันตนเองนะคะช่วงนี้เรายังต้องใช้แมสกันอยู่นะคะ แล้วก็หน้านี้ก็เป็นหน้าระบาดของไวรัสต่างๆด้วยนะคะภาวะแทรกซ้อนของคางทูมที่น่ากลัวอันนี้ล่ะค่ะนะคะก็จะมีหนึ่งเยื่อหุ้มสมองอักเสบจากไวรัสนะคะเชื้อไวรัสมัมเนี่ยแพร่กระจายเข้าสู่เยื่อหุ้มสมองนะคะอาจเกิดไข้สมองอักเสบได้แล้วก็เกิดภาวะรังไข่อักเสบหรือเต้านมอักเสบได้ในท่านสุภาพสตรีนะคะมีอาการปวดท้องน้อยบ่อยและมีไข้สูง แล้วก็มีภาวะอัณฑะอักเสบนะคะในท่านสุภาพบุรุษมีอาการลูกอัณฑะบวมข้างเดียวมันมีผลกระทบกับระบบสืบพันธุ์สเปิร์มผลิตได้น้อยลงแล้วเกิดภาวะอัณฑะฝ่อก็ได้นะคะก็ใช้การประคบร้อนประคบเย็นเพื่อบรรเทาอาการบวมปวดบวมของลูกอัณฑะได้ต่อมามีภาวะตับอ่อนอักเสบแล้วก็อาจจะเสี่ยงต่อภาวะหูอักเสบจนทำให้สูญเสียการได้ยิน น่ากลัวอยู่นะคะไม่ใช่ธรรมดานะคะภาวะคางทูมนะคะ เมื่อกี้ อี พี เก้าสิบเอ็ด หมอก็เล่าให้ฟังอยู่นะคะว่า หมอก็เป็นคนหนึ่งที่เจอภาวะคางทูมนะคะแล้วก็มีปัญหาเกิดจากการที่ว่า คุณหมอเขาวินิจฉัยนะคะว่าพอเราอายุมากขึ้นภูมิต้านทานเราตกลงพอเราได้รับเชื้อคางทูมมาจากลูกคือลูกไปเอามาจะเป็นพาหะมาให้เรามาจากโรงเรียนนะคะ เราก็ติดนะคะพอติดปุ๊บก็ของหมอนี่สองข้างเลยนะคะบวมแก้มบวมหน้าใหญ่เป็น เป็นถาดเลยนะคะกลมแต่ว่าปวดหมดเลยนะคะกดตรงนี้ก็ปวดกดตรงนี้ก็ปวดหันคอหันอะไรลำบากหมดมีอาการตามที่บอกมีไข้ นะคะแล้วก็ปวดอื้อไปในหูหูนี่บวมหมดเลยนะคะอ้าปากเคี้ยวอาหารกลืนอาหารลำบากค่ะ ดังนั้นการทานอาหารอ่อนย่อยง่ายแล้วก็การทำให้ตัวเองได้รับสารอาหารครบถ้วนจึงเป็นวิธีหนึ่งในการทำให้ร่างกายแข็งแรงแล้วหายเร็วนะคะก็ใช้เวลาสองอาทิตย์ค่ะก็คือมีไข้อยู่ประมาณห้าวันนะคะที่หมอเป็นแล้วก็กว่าจะยุบบวมกว่าจะเข้าที่นะคะ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์นะคะที่มาแชร์เล่าสู่กันฟังนะคะว่า คนได้รับวัคซีนครบแล้วพออายุมากขึ้นก็มีโอกาสเป็นเป็นได้นะคะไม่ใช่ว่าไม่ได้เป็นได้นะคะแล้วเราน่ะจะประมาทยังไงเราก็ไม่ได้ประมาทนะคะแต่เราไม่รู้จริงๆเพราะว่าเชื้อโรคมันลอยอยู่ในอากาศบางทีลูกเราไปโรงเรียนกลับมาก็เอามาให้เรานะคะดังนั้นการใส่แมสนะคะ การล้างมือนะคะบ่อยๆในการถอดเสื้อผ้าอาบน้ำหลังจากที่ลูกหลานของท่านกลับมาจากโรงเรียนแล้วเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งสำคัญที่ปกป้องคนที่บ้านได้ นะคะก็เป็นภูมิความรู้นะคะบอกต่อกันไว้นะคะ ก็โรคคางทูมก็มีปัญหาถ้าเราแก้ไม่ทันมีปัญหาลุกลามเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่นะคะ ตอนหมอปอไปนอนรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลก็อยู่ห้องแยกนะคะ ก็ เป็นสิ่งดีๆที่อยากแชร์ประสบการณ์ให้ฟังนะคะ ว่าไม่ธรรมดานะคะ การเจ็บป่วยแต่ละอย่างเนี่ยไม่มีใครอยากเจ็บป่วยหรอกค่ะ แต่บางทีมันเลือกไม่ได้นะคะพอเราเลือกไม่ได้เราเป็นเราก็ มาแชร์ประสบการณ์เล่าให้เพื่อนฟังเพื่อเพื่อนจะได้ไม่เป็นเหมือนเรา ไม่ต้องเจ็บปวดหรือป่วยเหมือนเรานะคะทรมานนะคะ หมอว่าหน้าบวมอยู่นะคะ กว่าจะยุบนะคะ ก็ฝากไว้นะคะสำหรับคลิปดีๆนะคะ ติดตามหมอปอได้ที่ Facebook ดรวริศราดาวัน YouTube Hug Health and Herb แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code ตัวนี้นะคะ เข้าไปสนทนาสอบถามปัญหาสุขภาพกันได้ แล้วก็อยากให้ ติชมนะคะ แล้วก็สอบถามมาได้ ก็คลิปวิดีโอต่างๆเนี่ยรวบรวมเนื้อหามานะคะ ก็เป็นประโยชน์นะคะ ไม่มากก็น้อย แต่ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ ให้เพื่อนๆ เป็นสะพานบุญช่วยกันด้านความรู้เพื่อสุขภาพนะคะ วันนี้ก็ขอส่งเสริมสิ่งดีๆ นะคะ เดี๋ยวเราก็จะติดตามต่อนะคะ เรื่องสุขภาพในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ